เอาละครับเข้าสู่การแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบสี่ เป็นการชิงแชมป์โลกนะครับ อันนี้สนามที่หนึ่งครับประเทศ Qatar นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะได้ อันดับในวันนี้ไปครับ เราบังคับตัวละคร Marc Márquez นะครับ เอาละครับไฟแดงดับครับออกตัวไปครับ Marc Márquez นะครับ จะขึ้นอันดับได้หรือเปล่าครับตรงพุ่งออกไปด้วยความเร็วสองร้อยกว่าครับเอาละครับสอดในเข้ามาได้หรือเปล่าไม่ได้ครับมีคนล้มหรือเปล่าไม่มีคนล้มครับตอนนี้อ่าแต่เราก็ยังอยู่อันดับที่ ที่โรเหมือนเดิมครับผ่านไปโค้งสองครับอ้าวใครล้มครับมันกระเด็น นาคากามิ โอ้โหหมุนติ้วเลยครับเมื่อสักครู่นี้ไม่มีธงแดงครับ สอดเข้าไปครับ สอดเข้าไปโอ้โหขึ้นไปสามอันดับเลยนะครับดู ไปโอ้ยแซงขึ้นมาสี่คัน แล้วกำลังจะแซงคันที่ห้า โอ้พลาดครับบานออกไปครับแต่ดึงรถกลับเข้ามาได้ และด้านหน้าเป็นเมเกลอัลเรเวล่า เบอร์แปดสิบแปดอยู่อันดับที่สิบสี่ แซงด้านนอกไปครับแซงด้านนอกอืดไปครับแล้วก็ ดึงรถเข้ามาครับชิดในแล้วก็พับขวาอีกหนึ่งทีสอดในไม่พอแล้วก็ขอโอบนอกแล้วก็ตัดออก ตัดเข้าในไม่ได้ครับไม่พอครับเมื่อกี้ผิดจังหวะไปหน่อย มันต้องเป๊ะนะครับถ้าไม่เป๊ะนี่ ไม่ได้เลยครับปื๊ดแล้วก็ดึงออกนอกแล้วก็อ้าวไม่ได้ครับสอดในครับผิดจังหวะ ไม่งั้นแปะตูด นี่แหละเอานอกเนี่ยนะครับนอกไหลออกมาอู้แซงขึ้นมาได้แล้วครับหนึ่งคันแล้วก็เตรียมตัวที่จะแปะในครับ อ้าวสองคันในรวดเดียว เป็นไงครับ อ่ะมาดูครับผู้นำนะครับตอนนี้ ผ่านไป กำลังจะผ่านรอบแรกไปครับ เราขึ้นมาอันดับที่สิบได้แล้วผู้นำตอนนี้เป็นฟรานเชสโกบันยายาครับ แบดบินเดอร์อยู่อันดับที่สองแล้วก็มาตินอยู่อันดับที่สามครับ ส่วนเราครับตอนนี้จะแซงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเราไปชนตูด วาตาลาโลล้มนะครับโอ้โห ออกจากการแข่งขันครับสำหรับกวาตาลาโล คงจะโกรธ Marc Márquez ไปอีกหลายเดือนเลยนะครับกวาตาลาโลนะครับ สอดในเข้ามาครับ มาโกเบนเซกกี้ ปื๊ดแล้วก็บังไว้ครับ อ้าว งานงอกครับ พลาดครับ หล่นไปหนึ่งอันดับครับ ดีนะครับที่ยอมแบบลดคันเร่งอ่ะไม่งั้นเสียหลายอันดับเลย ถ้าล้มไปนี่นั่นน่ะ อันดับสุดท้าย เอาละครับแซงน้องชายคืนก่อน ได้ไหม เอ้ยแซงกลับมาได้แล้วครับ ขอโทษด้วยน้องชาย พี่จะเอาที่หนึ่ง มาโกเบสกี้ สอดในเข้ามา ดึงออกไปนอกแล้วก็ดึงกลับมาใน มาเวลิกบินยาเลส อยู่อันดับที่หกเปโดคอต้าอยู่อันดับที่ห้า ตืดตืดตืดอ้าวโหเอ้ย ผมไปบานออก หืมแล้วจะได้โพเดียมไหมเนี่ยโค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่รอบสุดท้ายครับ ไหลไปครับไหลออกนอกไปได้ไหม ขอสักหนึ่งอันดับ ได้ ได้ไหม แซงขึ้นไป โอ้โหมาติดตุ่นเลยครับ โอ้มีการเบียดกันครับด้านหน้า แล้วเราว่าไงสอดเข้าตรงกลางโอ้ยแล้วก็ดึง เข้าในขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้า เป็นที่เรียบร้อย โอ้ย ยังเดือดเลยครับและนี่คือรอบสุดท้ายครับสำหรับ Marc Márquez เขาจะได้โพเดียมหรือเปล่า ต้องแซงบาสเซนินี่เข้าไปให้ได้ก่อนฟืด ไม่พอครับโอ้โหกลุ่มหน้านี้มีแต่แรงๆครับมีแต่แรงๆ แซงออกจากด้านนอกไปเลยครับไม่พอครับโอ้ยแซงนอกนี่มันแซงยากนะครับ โอ้โหแล้วโอ้ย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 ผัวพันทำให้บัญญาย่านะครับขยับออกห่างได้ไปอีกนิดนึงครับ งานหินนะครับทีนี้สำหรับ Marc Márquez และ Marc Márquez ครับก็บูนะครับไม่ถอยครับขึ้นมาอันดับที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันดับที่สามเขาจะทำได้หรือเปล่า เอ้ยมาตินครับเป้าหมายแซงมาตินให้ได้ ไปครับไปครับ อุ้ยออกจากโค้งนี่มันเร่งดีกันจริงๆเลยครับ เหลืออีกสามโค้งครับ ขอสอดแทรก ขึ้นไป ขึ้นไปหน่อย แล้วก็สองโค้งสุดท้าย สอดแทรกขึ้นไปได้แล้วครับ แล้วก็กำลังจะขึ้นแบดบินเดอร์ขออันดับที่สองได้ไหม โอ้ชนตูดแบดบินเดอร์ขึ้นได้หรือเปล่า แล้วก็ด้านหน้าเป็นโค้งสุดท้ายครับ โอ้ยแซงแมดบินเดอร์ขึ้นได้ไหม ได้ไหมครับทางตรง ใครจะเข้าเส้นก่อนกัน โอ้เข้าที่สามครับสำหรับ Marc Márquez ในวันนี้
In a few minutes, the top three riders will arrive at the podium for their well-deserved podium ceremony.
อื มแต่ best lap เป็นของมาร์คมาเกสนะครับบัญญาย่านี่อันดับที่หนึ่ง
In the meantime, let's take a look at the MotoGP race final ranking.
นี่นะครับดูคะแนนตามนี้เลยครับ Marc Márquez ได้สิบหกแต้มนะครับสำหรับเรากับการขับในวันนี้ มันแซงยากนะครับมันผิดลายผิดอะไรไปหมดเลยครับรอบสุดท้ายครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสนามหน้า เราจะมาพบกันอีกนะครับ กับสนามที่ สอง
Here we are from Parc Ferme.
อ่ะไปดูการรับโพ เดียมกันหน่อย
Cameras are showing the third place rider.
เลยดีกว่าครับ
Podium finish is always something to be proud of.
นี่นะครับ Marc มาเกส ทีมงานครับมาแสดงความยินดีด้วยครับ
Style,
มาแล้วครับ Marc Márquez นะครับ
Bagnaia beat his opponents with a masterful victory today.
รับอันดับที่สามไปในสนามแรกน่าเสียดายครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมาแก้มือใหม่ในสนามหน้าครับบัญญาย่าที่หนึ่งแบดบินเดอร์อันดับที่สอง แหมฉลองครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่สนามที่สองครับ